พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
วันนี้เราจัดงานข้อมูลเครดิตพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย สอง ทศวรรษ ถ้าจะมองอนาคตของ NCB ก็อยากจะให้มองสองคำข้อมูลเครดิต แล้วก็พลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย คืออย่างที่เรียนบนเวทีเมื่อเช้านี้ก็คือหลังจากที่เข้ามาอยู่ที่นี่เราเห็นข้อมูลมากมายเลย แล้วเราก็รู้แล้วล่ะว่าข้อมูลเป็นประโยชน์อย่างมาก มันเป็นประโยชน์ในสองเรื่อง เรื่องแรกเลยเนี่ยตัวข้อมูลเครดิตเองเนี่ยมันเป็นระบบเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์กับระบบการเงิน ก็รู้อยู่แล้วว่าเราจะไปกู้สินเชื่อต้องมีข้อมูลเครดิตละถ้าเกิดว่าสถาบันการเงินไม่มีข้อมูลเครดิตก็ไม่รู้จะปล่อยยังไง ขณะที่พวกเราเองเช็คข้อมูลเครดิตบ่อยๆวันนี้ก็มีประโยชน์นะบางทีเช็คไปเช็คมาเจอบัญชีมิดนี้เชิญชวนเช็คกันด้วยแต่ในส่วนที่สองข้อมูลเครดิตของเราเนี่ยมันเป็นสถิติที่บ่งบอกอะไรเยอะมากๆเลยแล้วเราคิดว่านอกจากเราจะใช้ข้อมูลเครดิตให้โอกาสกับผู้คนมากขึ้นแล้ว เราก็อยากจะใช้ข้อมูลเครดิตในมุมที่เป็นสถิติให้ประโยชน์กับประเทศชาติมากขึ้นด้วยถามว่าทำยังไงข้อมูลสถิติพวกนี้ที่ผ่านมาเราทำอยู่แล้วก็คือใช้มันเป็นสัญญาณในการเตือนภัยบางอย่างเกี่ยวกับระบบการเงินของประเทศต่อมาข้อมูลเครดิตที่เป็นสถิติเหล่านี้เนี่ยยังเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์ในการที่หน่วยงานภาครัฐจะนำไปใช้ในการออกแบบนโยบายจริงๆที่เราเห็นมาแล้วก็อย่างเช่นในเรื่องของโครงการปิดหนี้ไวไปต่อได้โครงการนี้เกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเราไม่มีข้อมูลเป็นสารตั้งต้นไม่มีสถิติต่างๆเป็นสารตั้งต้นว่าใครมีหนี้อยู่เท่าไหร่มีหนี้รวมกันอย่างไรแล้วก็จะแก้ปัญหาที่จุดไหนจะได้ผู้คนเข้ามาร่วมโครงการเยอะที่สุดพวกนี้คือข้อมูลสถิติทั้งนั้นเลยอันนี้แสดงให้เห็นเลยว่าข้อมูลเครดิตที่เป็นสถิติมีประโยชน์สำหรับการออกแบบนโยบายในการที่จะแก้ปัญหาหนี้สินในการที่จะออกแบบนโยบายที่จะทำให้คนเข้าถึงสินเชื่อได้มากขึ้นในอนาคตแล้วนอกจากนี้ในอนาคตที่เรามองข้อมูลเครดิตต่อไปเรามองว่าความละเอียดของข้อมูลจะช่วยผู้คนได้ยกตัวอย่างโครงการปิดหนี้ไวไปต่อได้เหมือนกันก็คงจะได้ยินแล้วว่ามีการให้รหัสในการที่ชำระหนี้ปิดหนี้ได้ได้รหัสชำระเป็นปกติมีรหัสต่างๆเกิดขึ้นรหัสแบบนี้ตัวดิฉันเองมักจะเรียกมันว่าเป็นสติกเกอร์ฉันคิดว่าการที่เรามีสติกเกอร์ละเอียดละเอียดติดข้อมูลของผู้คนมันจะทำให้เราหาโอกาสให้เขาได้มากขึ้นในเศรษฐกิจทุกวันนี้มาค้าขายก็ลำบากเศรษฐกิจก็ไม่ดีหรือว่าสถาบันการเงินก็ทำมาค้าขายเหมือนกันเขาต้องการที่จะปล่อยสินเชื่อไม่ใช่เขาไม่ต้องการทำยังไงที่เราจะขุดลงไปในกองข้อมูลเครดิตหาโอกาสที่สถาบันการเงินจะปล่อยสินเชื่อได้หาโอกาสที่ผู้คนสามารถจะเข้าถึงสินเชื่อได้อันนี้เป็นความท้าทายของปี ส องพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ NCB มองว่าเราอยากจะทำแล้วก็อยากช่วยสังคมต่อไป จริงปัญหาหนี้ครัวเรือนต่อ จี ดี พี ลดลงในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาเราเห็นหนี้ครัวเรือนต่อ จี ดี พี ลดลง แน่นอนส่วนหนึ่งมันเป็นการที่ จี ดี พี โตขึ้น แม้จะโตในปริมาณที่ไม่ถูกใจเราแต่มันก็โตขึ้นในขณะที่หนี้สูงขึ้นแต่อาจจะสูงขึ้นไม่ได้มากขนาดนั้น มันก็เห็นหนี้ครัวเรือนต่อ จี ดี พี ลดลง แล้วหนี้ที่สูงขึ้นแต่ไม่ได้สูงขึ้นมากขนาดนั้นเป็นเพราะการเข้าไม่ถึงมันอาจจะไปต่อไม่ได้ก็เลยก่อหนี้ต่อไม่ได้ อันนี้เป็นความจริงการแก้ปัญหาทั้งหมดนี้ต้องบอกว่าจุดตั้งต้นคือรายได้ รายได้ต้องมาก่อนอ่ะอันนี้พักไว้ข้างหนึ่งทีนี้เข้ามาดูในกองข้อมูลของเราเราก็จะพบว่ามันมีหนี้แต่ละประเภทไม่เหมือนกันถึงบอกว่าหนี้คือไฟ แล้วเราจะเล่นกับไฟยังไง เราจะเล่นกับหนี้ยังไง ไฟมีทั้งประโยชน์แต่ไฟก็ไหม้ได้หนี้ก็เหมือนกันมีทั้งประโยชน์ไหม้ได้ เราเข้าไปดูกองข้อมูลหนี้ที่มีประโยชน์คืออะไรหนี้ที่ไหม้แล้วลามเร็วตอนนี้คืออะไร ที่เราเห็นจากข้อมูลหนี้ที่ไหม้แล้วลามเร็ว อาจจะเป็นหนี้ที่เกี่ยวกับการอุปโภคบริโภคหนี้หรือไฟที่มีประโยชน์คืออะไร ความมั่นคงของชีวิตบ้านเครื่องมือทำมาหากิน มอเตอร์ไซค์รถกระบะพวกนี้หนี้ธุรกิจอันนี้ชัดเจนมันคือหนี้ที่มีประโยชน์นั้นข้อมูลทั้งหมดของเราเนี่ยมันจะสะท้อนสิ่งเหล่านี้ทำให้เราเห็นว่าไฟที่ลามเร็วคืออะไรไฟที่มีประโยชน์คืออะไร แล้วเราก็จะได้บริหารจัดการถูกเป็นตัวตัวไป ทุกท่านอาจจะรู้จัก Ease of Doing Business อันนี้เป็นดัชนีชี้วัดของ World Bank ซึ่งมีความสำคัญกับประเทศ เพราะมันสะท้อนขีดความสามารถทางการแข่งขัน แล้วเวลาที่ไทยเขาจะมาลงทุนขายกับเราเขาดูตัวนี้ว่าเรามีความสามารถในการแข่งขันมากน้อยขนาดไหน วันนี้เนี่ยทาง World Bank เปลี่ยนใหม่จาก Ease of Doing Business เป็นตัวใหม่ชื่อ Be Ready ประเทศไทยจะเป็นประเทศที่ได้เข้าประเมิน Be Ready ในปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วค่ะประเทศอื่นๆ หลาย ๆ ประเทศเขาประเมินกันมาเยอะแล้ว วันนี้น่าสนใจมากคือเขาประเมิน สิบ กลุ่ม มีดัชนีทั้งหมด สิบ กลุ่มหนึ่งในกลุ่มดัชนีเนี่ยเป็นเรื่องของภาคการเงินที่ในเรื่องของภาคการเงินมีหัวข้อหลักเป็นหัวข้อใหญ่เลย ก็คือหัวข้อเรื่องข้อมูลเครดิต ในหัวข้อเรื่องข้อมูลเครดิตปีหน้าเราจะได้รับการประเมิน ตอนนี้เราเตรียมความพร้อมกันอยู่ แต่เราเห็นชุดคำถามระดับหนึ่งแล้วล่ะก็จะมีชุดคำถามที่เราก็อาจจะได้คะแนนน้อยอีกเหมือนเดิม ก็คือข้อมูลทางเลือก ซึ่งก็คือประเทศไทยเราไม่ได้จัดเก็บเข้ามาร่วมกับข้อมูลเครดิต อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่ง ทีนี้ที่น่าสนใจก็คือว่าเราอะประเมินเป็นกลุ่มที่สามประเทศอื่นเขาประเมินไปกันเยอะมากแล้ว ปรากฏว่าในกลุ่มที่เป็นเรื่องของข้อมูลเครดิตคะแนนสูงสุดนำมาเลย ในกลุ่มประเทศทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะในเอเชียฟิลิปปินส์นำมาเป็นอันดับหนึ่งตามมาด้วยเวียดนามที่ไม่ได้เกาะกลุ่ม top สิบ แต่เกาะมาติดๆคืออินโดนีเซียอันนี้ตื่นเต้นแล้วประเทศไทยเราปีหน้าเราจะเกาะกลุ่มไหนนะของข้อมูลเครดิต ซึ่งอันนี้ตั้งใจเลยว่าเดี๋ยวปีหน้าจะลงไปศึกษาเรื่องนี้ให้ชัดเจนมากขึ้น ว่าประเทศที่เขาได้คะแนนสูงๆในเรื่องของข้อมูลเครดิต ซึ่งหมายความว่าขีดความสามารถทางการแข่งขันของเขาในเรื่องนี้สูง เขาสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุน แล้วก็ผู้คนที่ทำการค้าขายกับประเทศเขาเนี่ยมันมีไส้ในมันมีอะไร แล้วเราจะนำมานำเสนอในประเทศเพื่อปรับปรุง แล้วก็ทำสิ่งเหล่านี้ให้ดีขึ้นได้ยังไง ตอน Be Ready เนี่ยเป็นรูปแบบการประเมินแบบใหม่ เพราะฉะนั้นกลุ่มคำถามไม่เหมือนเดิม แต่ในการที่ไม่เหมือนเดิมยังคงวัดในเรื่องของข้อมูลทางเลือกอยู่ เพราะว่าในโลกเราในปัจจุบันเราเจอวิกฤตเศรษฐกิจมาต่อเนื่อง ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะเจอกันทั้งโลก มีปัญหาเหมือนกันทั้งโลกก็คือ ถ้าเราดูเฉพาะข้อมูลเครดิตเฉ ย เราจะมอบโอกาสให้ผู้คนได้ยากขึ้น สถาบันการเงินก็จะทำธุรกิจได้ยากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่แสดงถึงพฤติกรรมของผู้คนในความที่เขายังไปต่อได้อยู่ พวกนี้ข้อมูลทางเลือกเข้ามาช่วยได้ หลาย ๆ ประเทศก็นำข้อมูลทางเลือกเหล่านี้เข้ามาเป็นคะแนนเสริม บางประเทศนี่เอามาประมวลผลร่วมกับข้อมูลเครดิตเป็นสกอร์แบบใหม่เลย อันนี้มีเยอะเลยค่ะในประเทศต่างๆในโลกที่เอาสิ่งเหล่านี้เข้ามา แล้วคิดว่าจำเป็นเพราะทุกคนมองเห็นแล้วว่าต่อไปข้างหน้านี้ดูข้อมูลเครดิตเพียวๆล้วนๆโดยไม่ดูข้อมูลอื่นเสริมบางทีมันมีโอกาสที่ซ่อนอยู่แต่มันมองไม่เห็นแล้วมันหายไป ข้อมูลทางเลือกก็มีเช่น การชำระค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ หรือแม้แต่วันนี้พฤติกรรมการใช้จ่ายบนแพลตฟอร์ม อันนี้ก็เป็นข้อมูลทางเลือกเหมือนกัน กฎหมายไทยยังไม่อนุญาตให้ทางบริษัทข้อมูลเครดิตจัดเก็บ แต่จริงๆต้องเรียนว่าสถาบันการเงินทุกวันนี้เขาพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะดูสิ่งเหล่านี้อยู่ เพราะเขาก็ต้องพยายามหาโอกาสในการที่จะปล่อยกู้ให้ได้อยู่เหมือนกัน แต่พอมันไม่เป็นระบบแล้วมันไม่ได้ประมวลผลเป็นคะแนนร่วมกันมันดูยาก B-Ready เนี่ยกระบวนการปีหน้าประมาณกลางปีจะเข้ามาทางธนาคารโลกเข้ามาประเมิน ทางประเทศไทยนี่มีทางกพรเป็นแม่งาน เนื่องจากประเมินตั้ง สิบ หมวดในแต่ละหมวดนี่ยังมีหัวข้อย่อยอีกมากมาย เพราะฉะนั้นประเมินเยอะแล้วก็เกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานของประเทศไทย ใช้เวลาระดับหนึ่งเขาบอกว่าประมาณเดือนพฤศจิกาปีหน้าก็น่าจะประกาศคะแนน B-Ready ของประเทศไทยได้